สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมงาทอดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำกินก็ได้ค่ะ หรือจะทำขายก็ได้ ไม่ต้องไปปรับสูตรเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ เพราะเป็นสูตรที่ลงตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมไส้ของขนมงาทอดก่อนเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบนะคะ ตัวแรกค่ะก็จะเป็นถั่วเขียวนะคะ ให้ใช้ถั่วเขียวผ่าซีกแบบนี้นะคะ อันนี้จะใช้ของยี่ห้อไร่ทิพย์นะคะ หรือแล้วแต่ของยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ แปด ชั่วโมง หรือแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งและนำไปนึ่งจนถั่วเขียวสุกแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาว เกลือ แป้งมัน และกะทิสดค่ะ กะทิถ้าไม่ใช้กะทิสดก็เป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ แนะนำให้ใช้ของยี่ห้ออร่อยดีค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปในถั่วเขียวที่เรานึ่งสุกนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือค่ะ ทุกอย่างให้ชั่งตามสูตรที่ให้ไว้เลยนะคะ และตามด้วยแป้งมันกับกะทิค่ะ ทั้งสองอย่างนี้ให้ผสมรวมกันนะคะ แล้วก็คนให้ละลายค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปบดให้ละเอียดเลยค่ะ วิธีการบดนะคะ ถ้าเป็นเครื่องบดอันเล็กก็ให้ทยอยแบ่งบดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะละเอียดได้เร็วกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่มีเครื่องใหญ่ก็สามารถบดไปทีเดียวเลยได้ค่ะ วิธีการบดนะคะ ให้บดละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ เมื่อเราบดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมากวนให้แห้งค่ะ จนสามารถปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ ในการกวนนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ให้ใช้ไฟกลางค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนไส้มีลักษณะที่แห้งแล้วก็ปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ เมื่อผัด เมื่อกวนไปสักระยะหนึ่งนะคะ ไส้ก็จะเริ่มแห้งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดไฟนะคะ ตั้งพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ แล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนเพื่อทำไส้ค่ะ ไส้ที่เรากวนเสร็จนะคะ ตั้งพักไว้เขาเย็นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั้นเป็นก้อนกันเลยค่ะ น้ำหนักของแต่ละก้อนนะคะ กะเอาตามชอบเลยนะคะ ใครที่ชอบไส้เยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำขายก็ให้ดูคำนวณดูต้นทุนนะคะ และความเหมาะสมของไส้ของขนมเอานะคะ แต่แนะนำว่าถ้าเราชั่งแป้ง สามสิบ กรัมเนี่ย ขนาดที่เหมาะสมก็คือไส้เท่ากับเหรียญสิบก็จะขนาดพอดีนะคะ หรือจะน้อยกว่านั้นเล็กน้อยก็ได้ค่ะ เพราะขนมชนิดนี้นะคะ ถ้าใส่ไส้น้อยเกินไปเนี่ยจะไม่อร่อยค่ะ ไส้ที่ปั้นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการเตรียมแป้งกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นงาขาวกับงาดำค่ะ จะใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลทรายขาว เกลือ น้ำมันพืช ผงฟู แป้งมัน น้ำเปล่า แล้วก็มันแครอทต้มสุกค่ะ แป้งข้าวเหนียว เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรานำมันที่เราต้มสุกค่ะ มาขยำค่ะ หรือถ้าใครไม่ใช้วิธีการขยำด้วยมือนะคะ ก็ให้ใช้วิธีการบดให้ละเอียดได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว และก็นวดให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็เทแป้งข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน และผงฟูค่ะ นวดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทยอยเทน้ำเปล่าค่ะลงไปแล้วก็นวดค่ะ น้ำเปล่าแนะนำอย่าใส่ทีเดียวนะคะ ให้ทยอยใส่ลงไปค่ะ เมื่อนวดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เทน้ำมันพืชค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ การใส่น้ำมันพืชนะคะ จะทำให้แป้งเวลาทอดไม่อมน้ำมันค่ะ แป้งที่นวดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการชั่งแป้งกันเลยค่ะ ให้เราเตรียมกล่องที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยแผ่นพลาสติกแบบนี้ค่ะ ตาชั่งที่ใช้นะคะ แนะนำให้เป็นตาชั่งดิจิตอลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำแผ่นพลาสติกค่ะมารองไว้บนตาชั่ง เล็กน้อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตาชั่งเปื้อนแป้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งมาชั่งนะคะ ก้อนละ สามสิบ กรัมนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำทานเนี่ยอาจจะเป็นก้อนละ ยี่สิบห้า กรัมก็ได้ค่ะ จะไม่ใหญ่เกินไป แต่ถ้าทำขายแนะนำให้เป็นก้อนละ สามสิบ กรัมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับไส้ที่เราทำด้วยนะคะ ถ้าไส้เล็กเราปั้นก็ก้อนแป้ง ใหญ่เกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่สมดุลกันนะคะ ต้องให้ไส้กับ ก้อนแป้ง balance กันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราชั่งก้อนแป้งเล็กแต่ว่าไส้ใหญ่เนี่ย เวลาห่อมันจะปิดไม่มิด แล้วเวลาเรานำไปทอดเนี่ยไส้ก็จะแตกทะลักออกมานะคะ ดูไม่น่าทานค่ะ ชั่งเสร็จนะคะ ก็ให้ปั้นเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วางไว้ ให้ทิ้งระยะห่างเล็กน้อยค่ะ เมื่อเราปั้นก้อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อเราพักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำแป้งมาใส่ไส้ได้เลยค่ะ ให้แผ่เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไส้มาห่อค่ะ ห่อเสร็จแล้วก็กำนะคะ กำให้แป้งกับไส้แน่นค่ะ เสร็จแล้วก็ให้คลึงเป็นรูปกลมๆค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาคลุก งาที่เราเตรียมไว้นะคะ คลุกให้ปริมาณที่พอดีพอดีนะคะ อย่าให้น้อยเกินไป เพราะถ้าน้อยเกินไปเนี่ย จะดูไม่สวยนะคะ งาที่ใช้นะคะ ให้ใช้งาขาวเยอะกว่างาดำนะคะ เพราะจะดูสวยค่ะ เมื่อเราใส่ไส้ครบแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูวิธีการทอดกันเลยค่ะ วิธีการทอดค่ะ ให้ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนได้ที่นะคะ วิธีการเทสน้ำมันนะคะ ว่าร้อนแล้วหรือยังนะคะ ให้หยิบแป้งใส่ลงไปเล็กน้อย ถ้าแป้งขึ้นฟูก็แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ พร้อมหยอดขนมลงไปได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็หยอดขนมลงไปดูหนึ่งชิ้นนะคะ ถ้าก็ขึ้นฟองอากาศแบบนี้นะคะ ทั่วขนมแบบนี้ก็แสดงว่าน้ำมัน ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ไฟที่ใช้นะคะ ให้ใช้ไฟ ปานกลางนะคะ แรงปานกลางนะคะ ค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ เพราะขนมชนิดนี้ถ้าทอดไฟแรงเกินไปเนี่ย จะทำให้ขนมเนี่ยไหม้ได้นะคะ แล้วก็ข้างในจะไม่สุกนะคะ การใส่น้ำมันนะคะ ทอดต้องใส่ให้น้ำมันจมขนมแบบนี้นะคะ และให้ทอดในปริมาณที่พอดีค่ะ อย่าให้ทอดเยอะเกินไปนะคะ วิธีการใส่ขนมนะคะ ให้กลิ้งใส่ลงไปนะคะ บริเวณขอบของกระทะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ตรงๆเลยเนี่ยค่ะ น้ำมันอาจจะกระเด็นใส่มือเราได้ค่ะ เมื่อเราใส่แป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระชอนนะคะ มาตักขนมขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ส่วนที่เขาติดอยู่กับก้นของกระทะไหม้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้เขาลอยตัวขึ้นมาค่ะ เมื่อขนมลอยตัวขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็คนเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อให้ขนมสุกทั่วถึงกันค่ะ พอขนมเริ่มมีสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เราก็ให้ใช้กระชอนนะคะ กดเบาๆนะคะ แล้วก็วนไปแบบนี้นะคะ เหมือนตัวอย่างค่ะ วิธีการเช็คว่าขนมนะคะ สุกแล้วหรือยังนะคะ ให้ตักขึ้นมาแล้วก็นำส้อมนะคะ จิ้มดูนะคะ ถ้าขนมผิวกรอบนะคะ ก็แสดงว่าสุกได้ที่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าขนมยังผิวยังนิ่มอยู่นะคะ ให้เราทอดต่อไปเรื่อยๆจนผิวเขากรอบนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันบนตะแกรงค่ะ การทอดขนมชนิดนี้นะคะ ห้ามใช้ไฟแรงนะคะ เพราะจะทำให้ขนมไหม้ด้านในจะไม่สุกค่ะ ให้ใช้ไฟเบานะคะ ค่อนไปทางอ่อน และใช้วิธีการทอดไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้บนตะแกรงนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วก็ตักงาขึ้นนะคะ ให้หมดนะคะ เพราะถ้าไม่ตักงาขึ้นเนี่ย เขาในการทอดรอบต่อไปเขาก็จะไหม้ค่ะ ทำให้ขนมสีไม่สวยแล้วก็ไม่น่าทานนะคะ ขนมทอดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตั้งพักไว้ให้เย็นนะคะ เขาก็จะกรอบนะคะ และถ้าสมมุติว่าตั้งไว้ให้เย็นเนี่ย ขนมเขาจะนิ่มค่ะ น่าทานไม่แข็งนะคะ สูตรนี้ทำขายได้เลยค่ะ ขนมที่ทอดเสร็จนะคะ ก็จะสวยงามประมาณนี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้ สูตรนี้ไม่ต้องไปปรับอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นสูตรที่ลงตัวแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ